มาอีกหนึ่งเครื่องแล้วนะครับสำหรับเครื่อง De'Longhi La Specialista ครับเรียกว่ามีเครื่องใหม่มาให้ Unbox กันอีกแล้วนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ยอดนิยมจากอิตาลีนะครับเป็นเครื่องชง Home Use ครับนี่แกะกล่องออกมาแล้วก็จะมีกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าด้านในเป็นอะไรนะแกะออกมาก็จะมีบาสเกตนะครับแล้วก็ตัวด้ามชงนะมีบาสเกต single แล้วก็ double มาให้ครับด้ามชงค่อนข้างแน่นหนาวัสดุดีมากๆเลยทีเดียวครับเรียกว่าสมราคาค่าตัวเลยนะเดี๋ยวค่อยมาบอกราคากันแล้วกันนะวันนี้มาแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันแบบเต็มๆนะมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างตอนนี้ก็ทยอยเอาออกมาวางนะครับนี่ด้ามชงแล้วก็บาสเกตที่บอกครับอ่ะมาแกะกันต่อครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นถาดวางสำหรับรองแก้วนะครับถ้าเกิดเป็นแก้วที่ทรงเตี้ยแล้วเราอยากจะยกให้สูงขึ้นนะครับก็สามารถนำมาวางบนถาดรองน้ำได้เลยแกะกล่องกันต่อครับนี่มี pitcher มาให้ด้วยนะครับ pitcher ขนาดกำลังพอดีเลยแล้วก็มีสัญลักษณ์ของแบรนด์ด้วยครับ De'Longhi แบบนี้เลยนำวัสดุอุปกรณ์ออกมาหมดแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือตัวเครื่องครับเครื่องรุ่นนี้จะมีเครื่องบดในตัวแบบนี้นะครับด้านบนที่เห็นเป็นฝาดำๆครอบอยู่นะก็จะเป็นที่ใส่เมล็ดกาแฟครับมีบดในตัวเลยยกตัวเครื่องออกมานะครับวัสดุแน่นหนาสมราคาครับเรียกว่างานอิตาลีนี่ดีจริงๆนะครับรูปทรงโดยรวมวัสดุแล้วก็ดีไซน์ดูน่าใช้มากๆครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องครับที่อร่อยกับบอยจะนำมารีวิวแล้วก็นำมาประจำการเพื่อทำคอนเทนต์ความรู้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับไว้ติดตามชมในคลิปถัดๆไปได้เลยนะขอบคุณที่ติดตามอร่อยกับบอยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ